Niggas in my grill tryna phase me.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่เอนะคะ ที่นิสสัน SK ชัวร์กันอีกแล้วในทีมงานเจ๊คงนะคะ วันนี้พี่เอก็จะมานำเสนอเจ้า Nissan Navara กระบะ ในตัวรุ่นที่ว่าราคาประหยัดรุ่นนะคะ SL 649,000 แต่พี่เอมาแต่งสไตล์ออฟโรดแบบจุกๆ แน่น ๆ แบบนี้พี่เอจะมาเปิดโปรแค่ 39,000 เท่านั้นเองนะคะ และ 39,000 ตัวนี้พี่เอให้อะไรบ้างและผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่ ผ่อนอยู่ที่ 9,607 บาท เป็นเวลา 84 งวดหรือ 7 ปีเท่านั้น มาดูกันค่ะว่า 39,000 ในแคป SL ของนิสสันเนี่ย แล้วพี่เอแต่งสไตล์ออฟโรดเนี่ยได้อะไรบ้าง ตามเข้ามาเลยค่ะ มานะคะ อันดับแรกเราเห็นด้านหน้า ก็จะเป็น DNA ของเจ้า Nissan Navara อยู่แล้วนะคะ พี่เอก็จะมาเปลี่ยนแปลงตรงที่ว่าตัวนี้ก็จะมีอักษรสีแดงนะคะคำว่า Navara ต่อด้วยตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ตัวนี้ก็ใส่สีแดง สีขาวพื้นรถสีขาวตัดแดงดำเข้ากันอย่างลงตัวเลยนะคะตามมาอีกนะด้านท้ายนะ ด้านข้างล่างตัวกันกระแทกเนี่ยพี่เอ๋ก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงให้นะคะตามมาค่ะ ตามมาตามมาต่อไปนี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ ตัวครอบไฟเห็นไหมคะ ครอบมาแล้วค่ะด้านหน้า พร้อมทั้งใส่ตัวไฟตัดหมอกให้ด้วย แล้วก็มีคิ้วขีบสีแดงนะคะต่อไปค่ะ อันนี้น่าจะไฮไลท์กันเลยทีเดียวนะคะ ดูก่อนค่ะ คิ้วแบบตีหมุดนะคะ ขนาดเนี่ยตัวนี้ค่ะ ขนาด4 นิ้ว 7 นิ้วเลือกความต้องการได้เลยค่ะ แล้วต่อด้วยแม็กค่ะ ตัวนี้นะคะ แม็กลายตัวนี้ยาง all terrain ตัวนี้อยู่ที่ 265/70 ขอบ 16 ค่ะ ตัวนี้แม็กตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกลายได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นลายนี้ลายอื่นได้ไหมอะไรได้ เข้ามาคุยกันเลยค่ะ พี่เอ๋จัดโปรจุกกันเลยทีเดียวมาต่อไปอันดับต่อไปนี่ค่ะกระจกมองข้างก็เป็นขีบแดงด้วยนะคะ ต่อด้วยบันไดข้างเห็นไหมคะ สีดำขีบแดง มีเบ้ากันรอยมือจับและตัวอักษรสติกเกอร์ที่คำว่า Navara เห็นไหมคะ กันศาสตร์อีกนะคะ จัดเต็มเลยอะคันนี้ตามมาเรื่อยๆนะคะ ต่อด้วยฝาถังน้ำมันนะคะ ปิดครอบด้วยเจ้า Navara และตัวเนี้ย roll bar ตัวเนี้ยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบแบบเพิ่มเงินอีกนิดหน่อยเองนะคะ แต่ตัวเนี้ยจริงๆแล้วในโปร 39,000 ก็พี่เอกก็ขออนุญาตว่าตรงนี้ก็อาจจะไม่มีแต่ว่าถ้าเพิ่มก็เพิ่มไม่แพงนะคะ เพิ่มนิดหน่อยเท่านั้นเองตามมาค่ะ อยากให้ดูจังเลยว่ารถพื้นคันนี้มันเป็นรถสีขาวนะ แล้วมาแต่งสไตล์ออฟโรดแบบเนี้ยโอ้โหดุจังเลยอ่ะสวยมากนะคะ ต่อด้วยตัวครอบไฟท้ายแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ด้านหลังกันชนท้าย หรือบันไดท้ายข้างพี่เอ๋ก็ติดไว้ให้นะคะ ต่อด้วยตัวครอบตัวอักษร Navara ตัวนี้เห็นไหมคะตัวนี้ค่ะ ต่อเดี๋ยวอันเนี้ยกระบะ liner เรียบร้อยดูแผงดูนี้ค่ะ ความกว้างของกระบะ อ่ะกว้างมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ มาไล่มา เนี่ยค่ะ สวยค่ะจริงๆแล้วลูกค้าถามว่าสติกเกอร์พี่เอ๋มีกี่ลายมีหลายลายมากๆเลยนะ ชอบแบบนี้ก็แต่งแบบนี้ชอบอีกแบบครึ่งถ้าเกิดคุยกับพี่เอ๋ได้ในเรื่องของลายสติกเกอร์นะคะ มีหมดส่วนด้านในอ่ะพี่เอ๋ก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้นะคะ ตัวนี้เบาะหนังจะเป็นสีดำเย็บด้ายแดงนะคะ มากันแบบจุกๆเลยทีเดียว อยากได้แบบนี้โทรหากัน อยากได้แบบนี้สอบถามเข้ามาค่ะ โปรเพียง 39,000 เท่านั้นผ่อนเพียง 9,607 บาท เป็นเวลา 84 งวดค่ะ อยากได้รถสวยๆ แบบนี้ติดต่อหาพี่เอ ติดต่อที่นิสสัน SK ชัวร์สาขาบางบัวทองมาหากันได้เลยนะคะ เลยเซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่มานิดเดียวเองอยู่แถววัดลาดประดุกอะค่ะ พี่เอฝากเบอร์ทิ้งท้ายไว้นะคะ สายด่วนสายตรงโทร 097-104-0803 แต่ภายในเนี่ยเดี๋ยวไงพี่เอแปะเป็นหน้าลิงก์ไว้ให้ดูนะคะ ว่าเบาะหนังสีดำด้ายแดงตะเข็บคู่พร้อมกับแคป SL ตัวนี้มีหน้าจอมาให้ลูกค้าด้วยนะคะ ยังไงคลิปนี้ถ้าชอบใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจติดต่อสอบถามเข้ามาเลยค่ะ พี่เอยินดีนำเสนอนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ